ท่าทางฝนจะตกอีก เรามาลองเล่นน้ำฝนกันบ้างดีไหม
เล่นคนเดียวเถอะ
งั้น เราไปเดินเล่นกันดีกว่า
ไม่
เราควรจะคุยเรื่องเราให้จบนะ
มันจบตั้งแต่วันที่พบกันวันนั้นแล้วค่ะ
นั่นมันก็แค่เริ่มต้นเท่านั้น สี
ปล่อยสีจะไปแล้ว
ไม่ปล่อย
ขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ปล่อย
เราต้องคุยกันนะ
สีก็ให้สองคนนั้นเขาปรับความเข้าใจกันแล้วไงเราไม่มีเรื่องต้องคุยแล้ว
ทำไมเราไม่ให้โอกาสตัวเองบ้าง พี่ขอโอกาสครั้งที่สองได้ไหม ศรีตรัง ขอบใจมากนะ ที่ให้โอกาสพี่ครั้งที่สอง พี่จะรักษามันไปเท่าชีวิตเลย
สีไม่เชื่อคำพูด สีเชื่อการกระทำมากกว่าค่ะ
ถึงยังไงพี่ก็อยากจะบอกสี พี่จะไม่มีวัน ทำให้สีผิดหวังเด็ดขาด สี ร้องไห้ทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
เราเข้าใจผิดกันมานาน เสียใจกันมานาน เพราะฉะนั้น เราควรแต่งงานกันสักที พี่ไม่รออีกแล้ว สีพูดอะไรบ้างสิ
สียังไม่พร้อม
ทีนี้พร้อมหรือยัง
พี่พอ
พร้อมหรือยัง
พร้อมก็ได้
BUGABOO อินเตอร์